Animals assemble! Cosmo! Goose! Hit Monkey! Look out, Jeff! Animals assemble! With Jeff!
สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมเดรกนะครับและนั่นก็คือ trailer นะครับของ Season Pass ใหม่ ซึ่งจะมาพร้อมกับการ์ดใหม่นั่นก็คือ Hit Monkey นั่นเองนะครับ โดยที่เจ้าตัวนี้ครับมี Effect ก็คือเพิ่มพลัง 2 ทุกครั้งที่มีการลงตัวอื่นเพิ่มใน turn นี้นะครับ ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าการ์ดนี้นี่น่าจะมา break meta พอสมควรนะ จากที่เราเล่นเจอชูลี่มาเยอะนะครับผมว่าตัวนี้จะเป็นตัวที่เอามา push power ใน turn สุดท้ายได้แรงมากๆเหมือนกัน แล้วก็มีการเล่นที่ยืดหยุ่นมากกว่าชูลี่นิดนึงด้วยนะครับ แต่ก็จะมีข้อดีข้อเสียที่ต่างกันไปเนาะ ใครที่อยากเติม Season Pass นะครับที่มีเจ้าลิงโหดนี่ครับในราคาถูกๆก็สามารถที่จะเติมกับ Power Pay ได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีลิงก์อยู่ใต้คำบรรยายคลิปนี้เลย แล้วก็รายละเอียดวิธีการเติมนะครับผมจะติดไว้ที่ท้ายคลิปนี้ ยังไงก็รบกวนคนที่เติมนะครับช่วยเลือกสตรีมเมอร์นะครับเป็น DrakeX Gaming นะครับเพื่อจะได้ช่วยเพิ่มเงินเดือนให้ผมหน่อยนะครับก็วันนี้นะครับเราจะมาแนะนำ deck นะครับที่ผมคิดว่าน่าจะเอามาใช้ได้ดีมากๆนะครับ แล้วก็น่าจะสนุกมากๆด้วย 3 deck นะครับก็จะเป็น deck ที่แตกต่างกันพอสมควรเลย ก็เดี๋ยวเราจะมาแนะนำวิธีการเล่นนะครับของแต่ละ deck ว่ามี win condition เป็นอะไรบ้างนะครับแล้วก็สามารถแทนที่การ์ดบางใบด้วยอะไรได้ แล้วก็เช่นเคยครับผมฝากกดไลค์กด subscribe นะครับให้เราถึง 5,000 subscriber สักทีนะครับก็จะเป็นพระคุณมากๆเลย แล้วก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเราไปชมคลิปกันเลย โอเคครับสำหรับ deck แรกนะครับเรามาดูกันเลยนะครับจะเป็น deck เซรามังกี้นะครับก็คือ deck ที่เราเล่นเซรากับมังกี้แล้วก็ซาบูนะครับ combo ลดราคาเป็นหลักนะครับก็คือจะดัดแปลงมาจาก deck เซรา season ที่แล้วเลย แต่ว่าคราวนี้นะครับจะมีบาสกับฮิตมังกี้เข้ามาด้วยนะครับก็พอมี 2 ใบนี้เข้ามานะครับจะทำให้เรามี power push ที่โหดมากนะครับใน turn สุดท้ายตัวฮิตมังกี้เรานะครับจะเหลือแค่ 1 energy นะครับแล้วทำให้ลง combo กับหลาย ๆ ใบได้อีกเยอะเลยบางทีอาจจะได้ถึง 5 ใบนะครับทำให้กลายเป็นว่าคุณลงแค่ ตัว Hit Monkey นะครับ1 Energy นะครับเพราะว่าลดจากเซรามานะครับแล้วลงได้อีก 5 ใบนะครับกลายเป็นว่า buff ไปอีก 10 power ได้เลย หรือบางทีอาจจะมากกว่านั้นนะครับ เพราะว่าถ้าคุณลงมิสเทริโอไปนะครับ มันจะเป็นการกระจายตัว 3 ตัว ถือว่าเล่น 3 ตัวนะครับทำให้ตัว Hit Monkey นี่ได้ 6 power มาเลย ภายในการ combo แค่เพิ่มอีก 1 Energy จากตัว Mysterio ที่มีเซล่ามาช่วยลดราคานะครับ ก็ต้องบอกนะครับว่าเป็นการเล่น combo ที่ผมว่ามันจะสนุกพอสมควรเลยนะครับสำหรับการเล่น deck นี้ แล้วความโหดของ deck นี้นะครับก็คือมันจะมีการ์ดตัวที่ไว้แก้ทางด้วยนะครับก็คือตัว Killmonger กับฉางฉีนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณเจอ Hit Monkey ที่เขาเล่นเป็นซูนะครับเราสามารถใช้ Killmonger เนี่ยเคาน์เตอร์เขาได้นะครับหรือว่า เจอชูลี่นะครับผมว่ายังเจอแน่นอนนะครับการ์ดนี้ ไม่หายจาก meta ไปง่ายๆนะครับคุณใช้ฉางสีเคาน์เตอร์นะครับแต่พยายามทำให้บอร์ดเราตามเนาะก็พยายาม push สักเลนหนึ่งแรงๆนะครับแล้วก็อีกเลนหนึ่งให้ตามเขานิดนึงนะครับแล้วก็ turn สุดท้าย ถ้าเราเปิดทีหลังนะครับเราสามารถที่จะใช้ Killmonger กับฉางฉีแก้ทางได้ แล้วก็ไล่ไปนะครับก็ตัวแรกจะเป็น The Hood ก็ตัวนี้นะครับเราต้องเล่น combo กับบาสนะครับจะดีที่สุด แต่ว่าถ้าคุณเล่น Hood เร็วๆนะครับบางทีเล่นบาสเนี่ยอาจจะไม่คุ้มนะครับถ้าบาสมันไปโดน Demon เรานะพยายามลงตัว Demon เราก่อนแล้วค่อยเล่นบาสแต่ถ้าเราเล่น Demon เร็วนะเราต้องอย่าลืมนะครับว่าเราจะเล่น Killmonger แล้วไม่คุ้มแล้วนะ เพราะว่าถ้า Killmonger มาปาด Demon เราเองจะไม่คุ้มนะครับ แต่ว่าถ้า Killmonger ปาด The Hood เนี่ยจะคุ้มเนาะก็ต้อง control การเล่นดีๆนะครับ ส่วนบาสนี่ถ้าคุณมีตัวอย่างแองเจล่าบิชอปในมือนะครับ หรือว่ามิสริโอเนี่ยก็จะถือว่าคุ้มมาก แล้ว Hit Monkey ก็คุ้มเหมือนกันนะครับ เพราะว่าตัวบาสนี่จะทำให้ทุกอย่างเป็น power 3นะครับ มัน buff ขึ้นมาเยอะมาก combo กับมิสริโอยังไงนะครับ combo กับมิสริโอนะครับตรงที่ถ้าเราใช้บาสใส่มิสริโอที่อยู่บนมือนะครับ มันจะทำให้ตัวร่างปลอมของมิสริโอนะครับเป็นพลัง 3 เนาะถึงว่าตัวจริงมันจะโดนลดไป1 power เนี่ยแต่การที่คุณได้ตัวร่างปลอมเป็น 3 power นี่ก็โคตร buff มากๆนะครับ คุณคิดดูลง 2 energy ได้ 3 power ที่ 3 location นะครับโคตรโหด แล้วยังสามารถ combo กับ Hit Monkey ได้อีกนะครับคราวนี้ก็กลายเป็น combo โคตรโกงไปเลยนะครับ แล้วก็โนวาเช่นเคยครับ combo กับ Killmonger เรานะครับทำให้ turn สุดท้ายนะพลังแตกปุ้งนะครับโคตรแรงนะครับในแต่ละที่เราสามารถกระจาย power 3 เลนได้เลย แล้วก็แองเจล่านะครับก็ง่ายๆเลยครับ ลงตัวอะไรเข้าไปซ้ำๆที่เดิมนะครับ ก็จะทำให้ power ของแองเจล่ามากขึ้นนะครับเรื่อยๆ ก็เป็นการ์ดราคา 2 ที่ยังถือว่าโหดมากนะครับ แล้วก็ซาบูนะครับหลายๆคนอาจจะถามว่าใส่มาทำไมนะครับ เรา combo กับฉางฉีครับ คือจริงๆแล้วอ่ะเราอาจจะเพิ่มการ์ดราคา4เพิ่มก็ได้นะ ถ้าใครชอบนะครับ อาจจะไม่มีบาสอะไรเงี้ยอาจจะแทนด้วย Enchantress เข้ามาไว้แก้ทางอีกฝั่งก็ได้เหมือนกันนะครับ คุณอาจจะคิดว่าไม่สำคัญครับ แต่ว่าการที่เอาซาบูเนี่ยมาลดราคาฉางฉีให้เหลือแค่ 2 นะครับ ถ้าคุณมีเซล่าด้วย มันจะทำให้คุณสามารถลงตัวเพิ่มได้อีกหนึ่งตัว ซึ่งตัวนั้นมันอาจจะเป็นมิสเตอริโอก็ได้นะครับ มันจะทำให้ power push เราแรงขึ้นมากๆ มันจะ buff ทั้งตัว Hit Monkey ด้วยนะครับ เวลาคุณลงมิสเตอริโอใช่ไหม แล้วก็มันจะเป็นการทำให้เราเซอร์ไพรส์อีกฝั่งได้หลาย play มากขึ้นนะครับ ส่วน Sentinel เนี่ยก็จะเอามาเติมบอร์ดเรื่อยๆนะครับ เอาไว้เล่นคู่ buff Bishop buff แองเจล่าได้เรื่อยๆนะครับ เป็นตัวที่ทำให้เราสามารถมีอะไรลงตลอดเติม curve ได้ตลอดเวลานะครับ เพราะว่า deck เรานะครับจะมีราคาที่ถูกอยู่แล้วเนาะถ้าเรามี Sentinel ด้วยนะครับ จะทำให้เราได้ใช้ Energy อย่างคุ้มค่า แล้วก็ทำให้บอร์ดเราแข็งมากๆนะครับทำให้เราสามารถดันเลนได้ 3 เลนเลย ก็ deck นี้ถ้าจะโหดตรงนี้แหละครับ win condition ของเราคือเราสามารถ push power ได้ทุกเลนนะครับ โคตรแรงโคตรโหด แล้วก็มันจะมีอีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับ ของ deck นี้ก็คือถ้าคุณไม่มีบาสเนี่ยคุณสามารถใส่ แทน Blast ด้วย Beast ก็ได้นะครับ เป็น deck bounce ประมาณหนึ่ง เออเราสามารถที่จะ bounce ตัว Hit Monkey ขึ้นมานะครับแล้วเอาไปใช้ใหม่ใน turn สุดท้ายก็ได้นะครับ หรือ bounce ตัว Angela กับ Bishop นะครับ เอามาใช้งานเพิ่มขึ้นได้อีก หรือว่าทำการย้ายสำมะโนครัวนะครับ จาก run lane นี้นะครับจุกเขาไปอีกที่เลนหนึ่งแทนก็ได้นะครับ ถ้าเขาแบบเป็น deck ชูรี่อย่างเงี้ยแล้วเขามาลง Red Skull พลัง 26 นะครับ เราก็สามารถที่จะย้ายแล้วก็ไปเคาน์เตอร์ที่เลนอื่นได้เนาะก็จะถือว่าเป็น deck ที่ผมว่าอาจจะโหดและเล่นง่ายที่สุดนะครับ ในบรรดา deck ทั้งหมดที่เอามาโชว์ในวันนี้ ใครซื้อ Battle Pass ผ่าน Power Play ไปแล้วนะครับก็จัดไปได้เลย แล้วก็ deck ที่2นะครับจะเป็นธีมของ Mr. Negative นะครับซึ่งผมว่าก็โหดไม่แพ้กันนะครับ จะเป็น deck ที่อาจจะต้อง high roll นิดหนึ่งถ้าคุณดวงดีนะครับก็จัดไปเลย deck นี้ผมว่า power push มันอาจจะแรงกว่า deck เมื่อกี้นะครับถ้าคุณดวงดีนะครับ deck Mr. Negative เนี่ย turn 6มันโคตร miracle นะครับคือโคตรปาฏิหาริย์นะครับคุณถ้าคุณได้ Mr. Negative มาภายใน turn 4นะครับคุณสามารถลง Iron Man คู่กับ Mystique แล้วลง combo ตัวอื่นไปได้อีกมีพี่หว่องมาอีกนะครับ เออ มันสามารถทำให้ power push ของคุณเนี่ยโคตรกระจายนะครับ แล้วก็สามารถดันได้แทบทุกเลนเหมือนกันนะครับ แต่ว่า power จาก Iron Man Mystique เนี่ย <laughs> ทำให้พลังมันจะระเบิดระเบ้อมากกว่า deck ที่ 1 นะครับ แล้วก็ยังจะมีตัว Magik นะครับมาช่วยต่อ turn เราด้วยนะครับ ถ้า combo เลยไม่ติดหรือว่า Mr. Negative เรามาช้าไปนิดนึงนะครับ เออ เราอาจจะอยากแบบใช้ Magik นะครับในการต่อ turn เพื่อให้เราได้จั่วมากขึ้น อันนี้ก็จะเป็น deck ที่โหดมากเหมือนกัน ก็ play ที่ดีที่สุดนะครับ ก็ขอให้ได้ Blast ใน turn แรกเนาะ แล้วก็ turn ที่2นะครับก็อาจจะเป็น Psylocke turn 3เป็น Mr. Negative หรือบางทีถ้าไม่มี Mr. Negative นะครับอาจจะลงเป็นหว่องไปก่อนเลยก็ได้นะครับเพื่อเอาไปทำ combo ก่อน จะได้ใช้พี่หว่องตั้งแต่ turn แรกๆนะครับ แล้วก็ซาบูเนี่ยก็จะเอาไว้ลด cost ของ Mr. Negative เป็นหลักเหมือนกันนะครับ หรือว่าลงพี่หว่องเร็วๆก็ได้เหมือนกัน ก็จะเห็นว่านะครับ deck นี้นะเป็น deck ที่มีแต่ตัวที่ power น้อยๆนะครับทำให้คู่กับ Mr. Negative ได้ ถ้าไม่มี Blast นะครับอาจจะแทนด้วย Beast ลองดูได้เหมือนกัน แต่หลักๆนะครับ Win Condition เราก็คือถ้าเป็นไปได้นะครับ turn 2ให้มี Psylocke หรือไม่ก็ซาบูเนี่ย แล้วมี Mr. Negative ในมือนะครับเรา snap ได้เลยนะครับค่อนข้างจะชัวร์นะว่าเราน่าจะชนะได้นะครับ ก็ต้องบอกนะครับว่า deck นี้สำหรับคนดวงดีนะ ใครดวงไม่ดีนะครับ หรือดวงซวยๆแบบผมเนี่ยอาจจะต้อง <laughs> พิจารณาดีๆนะครับ ถ้าจะเอาไปใช้ไต่ rank แต่ก็น่าจะเป็น deck ที่สนุกมากเลยในการเล่นนะครับ แล้วก็ต่อมา deck สุดท้ายนะก็จะเป็น deck HawkMonkey แล้วก็คือ combo Dark Hawk กับตัว Hit Monkey ของเรานะครับก็คืออาจจะเป็น deck คล้ายๆ ที่คุณอาจจะเห็นใน ladder season ที่แล้วนะครับ เป็น deck Dark Hawk เนาะแล้วก็จะมีการ bounce ขึ้นมือด้วย Beast นิดหนึ่งนะครับ เพื่อเสกหินหรือว่าเอา Black Widow เนี่ยไปกวนฝั่งตรงข้ามให้เขาไม่ได้จั่วนะครับ หรือว่าเอาไว้ bounce ตัว Angela กับตัวหลายๆตัวนะครับ เพื่อให้ buff power ให้บิชอปได้มากขึ้น แล้วก็ buff ตัวแองเจล่าได้มากขึ้นเช่นกัน หรือไม่แน่นะครับบางทีคุณอาจจะ bounce The Hood ขึ้นมาเพื่อให้-2ไม่อยู่ในบอร์ด หรือว่าคุณจะลง The Hood ไปอีกทีเพื่อให้ได้ Demon 2ตัวนะครับทำให้ <laughs> turn สุดท้ายนะครับเขาเดาไม่ถูกเลยว่าเรามีกี่ power นะส่วนอันนี้นะครับถ้าคุณไม่มีบาสครับคุณสามารถแทนด้วย Falcon ได้นะครับก็จะโหดเหมือนกันเป็น deck ที่ bounce ได้หลายวิธีมากขึ้น แล้วก็ทำให้เราได้ลงตัวเพิ่มนะครับเพื่อ buff ตัวแองเจล่ากับบิชอปเพิ่มเข้าไปอีกรวมถึง Hit-Monkey ด้วยนะครับส่วน deck นี้นะครับเราจะมีตัวอย่างคอกเนาะถ้าเป็นไม่ได้ก็ใช้ให้เร็วที่สุดนะครับ อาจจะใช้ไอแมนก่อนแล้วค่อยใช้คอกนะครับแล้วก็ทำให้หินไปอยู่ใน deck ฝั่งตรงข้ามนะครับเขาจะได้จั่วยากๆหน่อยเนาะแล้วก็มี Black Widow นะครับมาช่วยป่วนอีกตัวหนึ่งด้วย ก็จะต้องเตือนนิดนึงนะครับบางที Dark Hawk นะครับใน deck นี้มันอาจจะไม่ได้ใช่ว่าตัวใหญ่มากนะเพราะว่าเราไม่ได้มี Rock Slide มา combo นะครับแต่ว่าถ้าใครไม่มีบาสครับอาจจะลองใส่ Rock Slide หรือว่าใส่ซาบูอีกตัวเข้ามาเพิ่มก็ได้นะครับเพื่อทำให้ Dark Hawk ตัวใหญ่ขึ้นเนาะ แต่ก็จะเห็นนะครับว่า win condition หลักๆของเรามันจะมีDark Hawk Hit Monkey Angela Bishop นะเราเลยใส่อเมริกาชาเวสนะครับเพื่อทำให้เราได้จั่วได้ combo ได้ง่ายขึ้น ก็อันนี้ก็จะเป็นวิธีเล่นอีกวิธีหนึ่งนะครับก็จะต่างไปจาก deck 2 deck ที่แล้วจะเป็น deck ที่เราสามารถป่วนฝั่งตรงข้ามนะให้เขาจั่วได้หินนะแล้วก็บางทีก็ไม่ได้จั่วด้วยนะครับเราจะเป็นการทำการป่วนดวงของอีกฝั่งนะครับถ้าเขาดวงไม่ดีนะครับก็จะเล่นยากๆกับเราหน่อย combo เขาไม่ติดแต่ว่า combo เราการันตีที่จะติดแน่นอนแล้วก็จะมี play ที่เล่นได้หลากหลายมากขึ้นด้วยพอมี Hit Monkey เข้ามานะครับจากที่เราจะต้องพึ่ง Dark Hawk เยอะๆกลายเป็นว่าจริงๆเราพึ่งแค่แบบแองเจล่าบิชอป Hit Monkey ก็ได้นะครับกระจายกันไปดัน2เลนนะครับหรือบางเกมอาจจะดันได้ถึง3เลนด้วยเหมือนกัน ก็จะเป็นอีก deck หนึ่งนะครับที่สำหรับคนที่เป็นแฟน Dark Hawk นะครับที่ชอบป่วน deck ฝั่งตรงข้ามก็จะสามารถใช้ได้ดีเช่นเดียวกัน ก็ยังไงนะครับวันนี้ผมจะมีไลฟ์นะครับตอนเย็นนะครับโชว์ deck นะครับคิดว่าเราอาจจะโชว์เป็น deck หลักๆนะครับเป็น deck แรกก็คือตัว SeraMonkey นะครับจะโชว์ไต่ rank กันสัก3ชั่วโมงเนาะแล้วก็เดี๋ยวชั่วโมงสุดท้ายนะครับเราจะมา duel กับคนดูสักหน่อยก็เป็นการทดลองกันด้วยนะครับว่า deck ใครจะเจ๋งที่สุดเราอาจจะค้นพบ meta ในไลฟ์เราก็ได้เนาะก็ผมจะลองไปดูเรื่อยๆนะครับแล้วก็ถ้ามีการเล่นแล้วก็รู้สึกว่าเปลี่ยนเป็นการ์ดใบอื่นแล้วน่าสนใจกว่านะครับเราก็จะทำการเปลี่ยนไปเรื่อยๆแล้วก็จะสรุปกันนะครับว่าสุดท้ายเนี่ยผมว่า deck นี้เวอร์ชันไหนนะครับดูจะใช้ได้ work ที่สุด แล้วก็สำหรับใครที่อยากเติมซื้อ season pass นะครับในราคาถูกแค่299 บาทนะครับก็อย่าลืม Power Pay ด้วยนะครับเราก็มีโปรโมชั่นพิเศษเหมือนเดิมเลยแล้วก็ก่อนกดยืนยันนะครับอย่าลืมใส่ชื่อสตรีมเมอร์นะครับเป็น DrakeX Gaming ให้ผมด้วยนะครับเขาจะได้เพิ่มเงินเดือนให้ผมหน่อยนะครับแล้วก็ไว้มาเจอกันในไลฟ์นะครับหรือว่าเจอกันคลิปหน้าวันนี้ผม Drake ลาไปก่อนฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยแล้วก็สวัสดีครับ